สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันจันทร์ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบห้า เป็นวันจันทร์ในสัปดาห์ที่สอง เทศกาลมหาพรตในวันนี้จะได้นำเอาบทอ่านจากคำสอนของนักบุญยอห์นคริสอสโตโม พระสังฆราชมา แบ่งปันซึ่งกันและกันนะครับ ในหัวข้อบอกว่าพระคริสต์เจ้าและโมเสส ชาวอิสราเอลได้เป็นพยานถึงอัศจรรย์ พวกท่านก็เช่นกัน จะเป็นพยานถึงการอัศจรรย์ยิ่งใหญ่และรุ่งโรจน์มากกว่าอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับชาวอิสราเอล เมื่อเขาออกจากอียิปต์ท่านไม่ได้เห็นฟาโรห์กับกองทัพจมน้ำตาย แต่ท่านเห็นการเห็นมารกับอาวุธพ่ายแพ้น้ำสินล้างบาป ชาวอิสราเอลได้เดินข้ามทะเล ท่านเองได้ผ่านจากความตายสู่ชีวิต ชาวอิสราเอลได้รับการปลดปล่อยให้พ้นจากจากชาวอียิปต์ ท่านได้รับการปลดปล่อยให้พ้นจากอำนาจของความมืด ชาวอิสราเอลได้รับเสรีภาพพ้นจากการเป็นทาสของคนต่างศาสนา ท่านได้รับเสรีภาพใหญ่ยิ่งกว่าอีกจากการเป็นทาสของบาป ท่านต้องการข้อพิสูจน์อื่นเพื่อเห็นว่าพระคุณที่ท่านได้รับนั้นใหญ่กว่าที่พวกเขาได้รับหรือ ชาวอิสราเอลไม่สามารถจะมองหน้าของโมเสสในพระสิริรุ่งโรจน์แม้ท่านเป็นเพื่อน เป็นคนรับใช้และเป็นญาติของพวกเขา แต่พวกท่านได้เห็นพระพักตร์ของพระคริสต์เจ้าในพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ นักบุญเปาโลกล่าวว่าเราเห็นพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้าด้วยหน้าที่ไม่ต้องคลุม ในอดีตพระคริสต์เจ้าสถิตอยู่กับชาวอิสราเอลขณะที่พระองค์ติดตามพวกเขา แต่พระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราในใจในใจความที่ลึกกว่ามาก พระองค์สถิตอยู่กับพวกเขาเพื่อแสดงว่าทรงโปรดปรานโมเสส แต่พระองค์สถิตอยู่กับเราไม่ใช่เพราะเห็นแก่โมเสส แต่เพราะความนอบน้อมของพวกท่าน หลังจากออกจากอียิปต์แล้ว ชาวอิสราเอลอาศัยอยู่ในถิ่นกันดาร แต่สำหรับพวกท่านหลังจากออกจากโลกนี้แล้ว พวกท่านจะไปอยู่สวรรค์ ผู้นำ และผู้บังคับบัญชาของอิสราเอลเป็นโมเสส แต่เรามีโมเสสใหม่คือพระเป็นเจ้าเองเป็นผู้นำและผู้บังคับบัญชา คุณธรรมพิเศษของโมเสสคนแรกคืออะไรหรือ พระคัมภีร์กล่าวว่าโมเสสเป็นผู้อ่อนหวานกว่ามนุษย์ทุกคนในโลก เราอาจกล่าวดังนี้ได้เช่นกันสำหรับโมเสสคนใหม่ เพราะมีพระจิตเจ้าแห่งความอ่อนหวาน ร่วมสภาวะเดียวกับพระองค์ ครั้งนั้นโมเสสยกมือขึ้นเบื้องบนและนำมานาอาหารของทูตสวรรค์ลงมา โมเสสคนใหม่ยกมือขึ้นเบื้องบนและประทานอาหารแห่งชีวิตนิรันดรให้กับเรา โมเสสตีหินและธารน้ำก็ไหลออกมา พระคริสต์เจ้าทรงสัมผัสโต๊ะทรงตีหินทางจิตใจแห่งพันธสัญญาใหม่ และนำน้ำทรงชีวิตของพระจิตเจ้าไหลออกมาหินนี้เหมือนกับลำธารตั้งอยู่กลางโต๊ะของพระคริสต์เจ้าเพื่อว่าจากทุกด้านฝูงชุมพาสามารถเข้ามาดื่มกินน้ำพุนี้อย่างใกล้ชิดและมีชีวิตสดชื่นด้วยน้ำแห่งความรอด บ่อน้ำนี้ ท่อธารแห่งชีวิตนี้โต๊ะนี้รายล้อมด้วยพระพรนานับประการและทำให้เราเต็มเปี่ยมด้วยพระคุณของพระจิตเจ้าเราจงเข้ามาดื่มกินด้วยความจริงใจด้วยมโนธรรมที่บริสุทธิ์เพื่อรับพระหรรษทานและพระเมตตา ในเวลาที่เราต้องการจงรับพระหรรษทานและพระเมตตาจากพระบุตรแต่องค์เดียวพระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าและพระผู้ไถ่ของเราไว้เป็นของท่านอาศัยพระองค์พร้อมกับพระองค์จงถวายสิริรุ่งโรจน์เกียรติศักดิ์และอำนาจแด่พระบิดาพระจิตผู้ประทานชีวิตบัดนี้และทุกเมื่อตลอดนิรันดรอาเมนครับก็เราก็ทราบดีวันนี้ นักบุญยอห์นคริสโสมก็ได้อธิบายเปรียบเทียบโมเสสในพระธรรมเก่ากับ โมเสสในพระธรรมใหม่ก็คือพระเยซูเจ้าซึ่งก็มีความเหมือนกัน อย่างแล้วก็แตกต่างกันโมเสสในพระธรรมเก่านั้นก็เป็นผู้ที่ นำประชากรอิสราเอลแบบในโลกนี้แบบมนุษย์ ก็เป็นผู้นำเป็นผู้ที่จะพาพวกอิสราเอลนั้นให้พ้นจากการเป็นทาสของอียิปต์เดินกว่าข้ามแม่น้ำแล้วก็สู่ดินแดนแห่งพันธสัญญาแต่สำหรับพระเยซูเจ้าซึ่งเราถือว่าเป็นโมเสสใหม่นั้นพระองค์เสด็จมาในโลกนี้ก็ได้พาเราให้ข้ามพ้นเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่ข้ามพ้นจากการเป็นทาสในอียิปต์เหมือนกับในสมัยโบราณนั้นแต่ว่าให้พ้นจากการเป็นทาสของความไม่ดีของบาปของความผิดต่างๆให้เรามีมโนธรรมที่เที่ยงตรงที่จะกระทำความดีครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทราบแล้วพระเยซูเจ้าจึงบอกว่ามาเสด็จมาเพื่อไถ่บาปเพื่อกอบกู้เพื่อทำให้เรานั้นสามารถมีชีวิตและเป็นหนึ่งเดียวกับพระบิดาเจ้าอีกครั้งหนึ่งเมื่อเราจะต้องพ้นจากโลกนี้ไปอันนี้คือสิ่งที่เราทราบกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องในแต่ละวันชีวิตของเรานั้นจึงถูกเชื้อเชิญถูกเรียกร้องให้เราได้คิดได้พิจารณาได้เพิ่มเติมความเชื่อความศรัทธาของเราไว้กับความรักและพระเมตตาของพระองค์ในพระสถานในพระพรต่างๆที่เรา เพิ่งจะได้รับนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ ก็ขอให้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะได้สามารถใช้เวลาที่พระองค์ประทานให้นั้นทำชีวิตของเราให้เป็นคริสตชนเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าที่ดีมีชีวิตอยู่กับเพื่อนมนุษย์ในโลกนี้ไม่ว่ามนุษย์คนนั้นจะเป็นใครนับถือศาสนาไหนก็ตามเราก็เป็นผู้ที่พวกเขาก็เป็นผู้ที่เราจะต้องรักพวกเราต้องดูแลและพวกเราที่ต้องทำความดีกับเขาทุกๆคนด้วยนะครับนี่คือพระประสงค์ของพระเจ้าที่โปรดให้เราได้เกิดมาในโลกนี้และดำเนินชีวิตเป็นศิษย์ติดตามพระเยซูเจ้าขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด